สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
เจนนี่เผยยอดหนี้แม่เกตุ ประกาศชัด ขอเคลียร์ให้ครั้งสุดท้าย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สะเทือนใจ และได้รับความสนใจจากชาวเน็ตไม่น้อยสำหรับนักร้องสาวเจนนี่ รัชนก สุวรรณเกตุ ที่ออกมาเปิดใจถึงปัญหาภายในครอบครัว พร้อมยอมรับว่า ในตอนนี้เธอต้องห่างจากคุณแม่เกตุชั่วคราว เพื่อให้ต่างฝ่ายได้ทบทวน และเรียนรู้จากสิ่งที่ผ่านมา โดยเจนนี่ได้เข้าร่วมรายการโหนกระแส และมีบางช่วงของรายการที่พิธีกรได้ถามถึงกรณีดังกล่าว เธอเผยว่าการพูดถึงเรื่องนี้ไม่ใช่เพราะอยากสร้างกระแส แต่ต้องการปิดทุกประเด็นที่ค้างคา ก่อนที่ลูกทั้งสองคนจะเติบโตขึ้น เธอตั้งใจอยากให้ลูกได้อยู่ในสังคมที่ดี และไม่ต้องรับรู้ถึงปัญหาที่ผู้ใหญ่เคยเผชิญ พร้อมย้ำว่าความรักในครอบครัวคือสิ่งสำคัญที่สุด ซึ่งเธอได้พูดถึงอีกหนึ่งความตั้งใจว่า อยากรักษาชีวิตคู่ให้มั่นคง เพราะไม่ต้องการให้ลูกต้องเติบโตแบบขาดพ่อ เหมือนที่ตัวเองเคยผ่านมา และสิ่งสุดท้ายที่เธออยากทำคือ ให้คุณแม่ได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในบั้นปลายชีวิต แบบไม่ต้องแบกรับภาระหนี้สินใด ๆ อีกต่อไป อีกทั้งเธอยังกล่าวอย่างชัดเจนว่า พร้อมชำระหนี้ทั้งหมดแทนแม่เป็นจำนวนกว่า 3 ล้านบาท เพื่อให้เรื่องนี้สิ้นสุดลง และจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เธอรับผิดชอบหนี้ก้อนนี้ และหลังจากนี้อยากให้แม่ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยความสบายใจ ท้ายที่สุด เจนนี่ฝากข้อความถึงแม่ด้วยความอ่อนโยนว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หากวันหนึ่งแม่คิดถึง หรืออยากเจอหลาน เธอยินดีต้อนรับเสมอ การเปิดใจในครั้งนี้ของเจนนี่ ไม่เพียงแสดงถึงความเข้มแข็งในฐานะลูก แต่ยังสะท้อนถึงหัวใจของคนที่อยากให้ครอบครัวกลับมาสงบสุขอีกครั้ง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ